ที่ตั้งด่านพยายามที่จะยัดยาบ้าให้นะครับนายทิวากรกฤตมณีอายุ ยี่สิบห้า ปีผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์พัทยาพีเพิลนะครับประจำท้องถิ่นเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถตระเวนข่าวนะครับติดตามข่าวเป็นปกติและได้ขี่รถพบด่านตรวจของตำรวจจราจรและอาสาจราจรที่บริเวณถนนพัทยาใต้ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับเข้าจอดตรวจตามระเบียบโดยไม่ได้อ้างตัวว่าเป็นนักข่าวเพื่ออวดอ้างนะครับแต่ว่าต่อมามีชายแต่งกายสวมหมวกแก๊ปสีดำครับเสื้อคลุมสีดำพกวิทยุสื่อสารคล้ายกับตำรวจนอกเครื่องแบบ เดินเข้ามาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่ผ่านมานะครับบอกว่าตนเองเนี่ยโยนยาเสพติดทิ้งไว้ข้างทางและก็พยายามที่จะใส่ร้ายให้รับว่าเป็นเจ้าของยาเสพติดชิ้นนั้นแต่ว่าคุณทิวากรก็ปฏิเสธไปบุคคลที่แต่งกายคล้ายกับตำรวจนอกเครื่องแบบนั้นก็ยังยืนยันเสียงแข็งว่ายาเสพติดที่ไปพบมาเป็นของคุณทิวากรจริงๆคุณทิวากรบอกว่าต่อมาก็มีกลุ่มเพื่อนนักข่าวที่กลับจากการทำข่าวเนี่ยเดินทางมาและก็ขอเข้ามาสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนสุดท้ายเกิดการโต้เถียงกันนะครับทำให้ประชาชนจำนวนมากที่ขับรถผ่านด่านพากันใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเพื่อนำไปลงโซเชียลมีเดียภายหลังจากรู้ว่าคุณทิวากรกับเพื่อนๆนั้นเป็นกลุ่มนักข่าวก็มีอาสาจราจรในเครื่องแบบเดินเข้ามาเจรจาครับโดยอ้างว่าบุคคลดังกล่าวนั้นเป็นเจ้าหน้าที่เก็บรถของงานจราจรเท่านั้นไม่ใช่ตำรวจนอกเครื่องแบบและอาจจะมีการเข้าใจผิดกันนะครับโดยยาเสพติดดังกล่าวอาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้นี่นะครับนายทิวากรบอกว่า ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปหรือว่าวัยรุ่นทั่วไปที่มาพบเหตุการณ์แบบนี้อาจจะกลัวแล้วก็ยอมรับผิดกับเจ้าหน้าที่ว่ายาเสพติดนั้นเป็นของตัวเองจริงๆเพราะว่าถูกเจ้าหน้าที่ขู่นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ยังกล่าวอ้างว่าตัวเองเนี่ยโยนทิ้งยาเสพติดทิ้งไว้แต่ก็ไม่ได้นำยาเสพติดดังกล่าวมาให้ดูนะบอกว่าไปเจอยาเสพติดมาแต่ก็ไม่นำมาให้ดูว่าไปเจอมากี่เม็ดหรือว่ารูปร่างเป็นยังไงแล้วก็ไม่นำมาให้พนักงานสอบสวนเพื่อตรวจสอบด้วยก็เลยเดินทางไปแจ้งความกับร้อยตำรวจโทสนั่นโคตนนท์พนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานและดำเนินคดีต่อไปครับ เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนจะเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรรวมทั้งอาสาสมัครที่ปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านในวันที่เกิดเหตุมาสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้ง